สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง ผมคุณแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถนะครับโปรโมชั่นในส่วนของแท้งสามร้อยนั่นเองนะอ่ะตัวรถนะครับก็จะเป็น แท้งสามร้อย เอช อี วี Ultra ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเอง แต่รุ่นนี้นะครับเขาจะได้เป็นในส่วนเรื่องโปรโมชั่นอ่าสีส้มคันนี้นะ โปรโมชั่นนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่สภาพตัวรถถือว่า สวยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะ รับรองได้ว่า ถูกใจแน่นอนนะอ่ะก็จะมีในส่วนของ สอง รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนะครับ แต่ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นคือจะเป็นรถเบนซินนะครับ เป็นตัว เอช อี วี นั่นเองนะ คันนี้นะครับบอกราคาละ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของออปชันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องล้อนะครับ ที่อย่างแรกเลยก็จะเป็นแบบออฟโรดนั่นเองนะ ที่มีเดิมๆมาให้นะครับ ตัวรถนะครับมีสีส้มสีเดียวเท่านั้น มี สอง คันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็รถใหม่ป้ายแดงการรับประกันนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และก็ แปด ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองนะ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็น GWM Tank สามร้อย นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ความเป็น เอช อี วี ตรงนี้มาด้วยนะอ่ะสำหรับด้านท้ายนะครับเขาจะมีเป็นกล้องมาให้แบบนี้ แล้วก็สำคัญเลยเขาจะมี cover แบบนี้มาให้ด้วยนะอ่าจะมี cover แบบนี้มาให้นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ท้าย หก จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดนั่นเอง ถือว่าออปชันให้มาจัดเต็มนะครับ และถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ตัวรถนะครับดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับจะคล้ายๆในส่วนของ Mercedes-Benz นะครับ จี หกสิบสาม หรือจะเป็นในส่วนของ จี๊ปนั่นเองนะครับ เป็นรถจี๊ปแต่ว่าแท้งนะครับ Great Wall Motor เนี่ยทำรถรุ่นนี้ออกมาชื่อว่าแท้งนะครับ กับราคาโปรโมชั่นเฉพาะที่กรุงไทยเท่านั้นนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันที่ลูกค้ารับรถนะครับ ก็จะมีการ พี ดี ไอ นะครับ ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงก็คือจะเป็นในส่วนของ Great Wall Motor นั่นเองนะสำหรับ Great Wall Motor นะครับ ก็จะเป็นบริษัทเดียวในเครือนะครับ บริษัทเดียวกันในเครือนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า ศูนย์บริการนะครับ จะอยู่ด้านหลังนี้เดี๋ยวผมพามาขออนุญาตพามาดูนิดนึง ศูนย์บริการก็จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ ก็ทั้ง พี ดี ไอ แล้วก็ในส่วนของ Service มีตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เข้าศูนย์บริการตรงนี้เป็นบริษัทในเครือเดียวกันนั่นเองนะอ่ะใครสนใจนะครับกับแท้งสามร้อยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญ เรื่องราคานะ เปิดตัวนะครับเขาจะอยู่ที่นี่เห็นไหม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ แต่ตอนนี้ถูกมากๆ เหลือเหลืออยู่เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับภายในนะครับเขาจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังแบบนี้ นะ ภายในนะครับ กลิ่นใหม่อบอวลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีที่นวดตรงนี้เพิ่มเติมมาให้นะครับ ปรับแรงลมได้นะจากใต้เบาะนะครับเขาจะมีลมขึ้นมานะครับ ปรับได้ถึง สาม ระดับ พวงมาลัยนะครับ ให้มาเป็นแบบ multifunction นะ Paddle Shift นะครับ แล้วก็ การใช้ในส่วนของควบคุมนะครับ แผงควบคุมจะอยู่ซ้ายขวาตรงนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของช่วงเกียร์นะครับดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ เป็นเกียร์แบบนี้ออโต้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อแบบ full time นะครับ แต่เราสามารถ ใช้ให้ถูกกับในส่วนของพื้นถนนได้นะ จะมีโหมดต่างๆนะครับ Eco Mode นะ มี Eco มีโหมดปกติ มีโหมดสปอร์ตนะครับ เขาก็จะมีให้เราปรับได้ด้วยนะครับ แอร์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ลูกเล่นตรงกลางเนี่ย เขาจะได้มาเป็นแบบเขาเรียกว่า พลาสติกนิดนึงเป็นนาฬิกานั่นเองนะ แอร์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับ แผงนี้แผงเดียวกันยาวไปเลย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวย แล้วก็เพิ่มเติมด้านบนนะครับ มีสลูปมาให้ด้วยนะอ่าดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเก๋เลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับพิกัดรามอินทรานั่นเองนะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า ลำโพงนะครับเขาให้มันเป็นแบบ Infinity ด้วยนะอ่ะถือว่าโอเคนะครับออปชันดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโหมดที่ช่วยถอยจอดอิสระด้วย อิสระไหมเขาเรียกว่าอัจฉริยะ <laughs> นะมีโหมดถอยจอดแบบอัจฉริยะมาให้ด้วยนะครับออปชันจัดเต็มเหลือเกินนะแล้วก็มี Ambient Light นะครับมีมาให้ด้วยถือว่าโอเคนะครับเบาะผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็เป็นแบบเบาะหนังนี้ มีที่เท้าแขนตรงนี้มานิดนึงต้องขออนุญาตเพราะว่าเป็นรถใหม่นะครับยังไม่แกะซีลออกเลยนะครับช่องเก็บเอกสารนะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์เพิ่มมา สอง ช่อง ยู เอส บี นั่นเองนะถือว่า ตัวรถทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ สวยเลยทีเดียวนะครับได้มาเป็นสีส้มคันนี้นั่นเองนะครับกับราคาโปรโมชั่นนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสภาพดีไซน์ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับใครมองหารถใหม่ป้ายแดงนะครับการรับประกันเป็นแบบป้ายแดงแต่ว่าราคาโปรโมชั่น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใครสนใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับก็ทักทายได้เลยอ่ะพูดไปพูดมาลืมพาดูในส่วนของด้านท้ายกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับด้านท้ายนะครับเปิดประตูออกมาเนี่ยเห็นไหมสามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเป็นแบบประตูไฟฟ้าได้ด้วยนะนะแต่ตรงนี้นะครับจะยังเป็นแบบแมนนวลนั่นเองนะครับมีลำโพงด้านหลังนะครับมีช่องต่อต่อไฟบ้านแบบนี้นะ นะนะครับแล้วก็จะมีช่อง เอ่อเสียบเขาเรียกว่า ที่จุดบุหรี่นั่นเองนะลำโพงนะครับ Infinity มีมาให้ถือว่าโอเคนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับแบบ สี่สิบ หกสิบ นะเผื่อเรามีสัมภาระนะอาชิ้นใหญ่ๆนิดนึงก็สามารถเก็บได้นะอ่ะถือว่าโอเคนะครับใครมองหารถดีไซน์ประมาณนี้แท้งสามร้อยนะครับกับ Great Wall Motor ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สำหรับพี่ลูกค้าที่ดูเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับก็จะมีในส่วนของอ่าเรื่องดอกเบี้ยค่อนข้างจะพิเศษนะแล้วก็พี่ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูเงื่อนไขการซื้อเงินสดนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับราคานี้เลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะขอเพิ่มเติมนิดนึงเป็นเรื่องมัดจำป้ายแดงนะวันป้ายขาวมาเดี๋ยวขออนุญาตคืนให้นั่นเองนะครับขออนุญาตคืนป้าย ขออนุญาตคืนเงินมัดจำให้ สามพัน บาทนะมีเท่านี้ครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับใครสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ส่วนเรื่องประกันภัยนะครับจะไม่ได้มีแถมนะต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับประกันภัยไม่ได้มีแถมนะอ่ะใครสนใจอยากจะมาชมรถมาดูรถเบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะอ่ะหรือถ้าใครดูจาก อี พี เก่าๆมานะครับก็มีประมาณเกือบสิบคันแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคันนี้เท่านั้นนะสนใจไงโทรหาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตนะลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ